โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเว็บ AW8 นะครับ วันนี้เราก็มากับทุน 7,000 นะครับผม ปรับเบสซัดเป็นที่ 30ก็แล้วกันนะทุกคน ออโต้ไปเลยทุกคน มา ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับทุกคน วันนี้เราจะทำกำไรได้ที่เท่าไหร่กันนะครับผม ยาวไปครับผมเลยเลยครับผม โอ้ยังไม่มาครับผม ยังไม่มา ไปเรื่อยๆครับผม ไปแล้วบอกว่าแล้ว นี่คูณ5มาครับผม 1,300นะทุกคน โอเคต่อเลยทุกคน ต่อเลยดีกว่า ยังก็ได้กำไรแต่ไม่ยังไม่เท่าไหร่นะทุกคน ได้300กว่าบาทเอง ไปแล้วทุกคนยาวๆไปครับผม โอ้โห นี่ทุกคน คูณ10ครับผม <laughs> คูณ10 480น้อยกว่ารอบหนึ่งไม่เป็นไรต่อเลยทุกคน ยังไงครับผม มาดิ คูณ15ครับผม คูณ15ได้มาอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับผม โอเคผมขอ พอเพียงเท่านี้นะทุกคนเราก็จะได้กำไรมาประมาณ 3,000 กว่านะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม